อนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็เห็นในส่วนของราคาทองคำที่ร่วงหนักนะคะ หลุดระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญลงมา ก็เป็นการทำสถิติต่ำสุดในรอบเกือบสามปี ไปแตะที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญ ในช่วงเช้านี้นะคะ ก็ ถ้านับจากต้นปีเนี่ย ในส่วนของราคาทองคำก็ร่วงลงมากว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว โดยในส่วนของความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยในช่วงนี้ก็ยังคงลดลงต่อเนื่องเมื่อ ดูเหมือนว่าตลาดจะมองในเรื่องของสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐจากรายงานตัวเลขที่ออกมาค่อนข้างสดใสไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเลขในภาคของการบริโภค ภาคแรงงาน แล้วก็รวมถึงในส่วนของภาคที่อยู่อาศัยที่ออกมาล่าสุดเพิ่มขึ้น มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ โดยถ้ามองในส่วนของแรงหนุนเกี่ยวกับประเด็นที่เฟด ใช้ในเรื่องของ คิว อี เพื่อเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ย ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา แล้วก็ขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญต่อออนซ์ ก็ดูเหมือนว่าน้ำหนักจากประเด็นดังกล่าวจะค่อยๆเสื่อมลงทุกขณะ แม้ว่าในเรื่องของธนาคารกลางต่างๆเอง ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งยุโรปหรือว่าในส่วนของธนาคารกลางจีนจะยังยืนยันในเรื่องของนโยบายผ่อนคลายทางการเงินต่อไป โดยถ้าดูแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเม็ดเงินอาจจะ ไหลกลับเข้าไปเก็งกำไรในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่าในช่วงนี้ทั้งในส่วนของตลาดหุ้นที่ ดีดตัวขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของราคาน้ำมันเองหลังจากที่เห็นการพักตัว ที่ค่อนข้างรุนแรงในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อน ขณะที่ถ้าดูในส่วนของ แรงซื้อ ในฝั่ง ตลาดปัจจุบันเองเนี่ยก็มองว่าน่าจะยังชะลออยู่ในช่วงนี้ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยในส่วนของอินเดียก็ยังเพิ่มในเรื่องของ มาตรการเกี่ยวกับการนำเข้าทองคำโดยการกำหนดให้วางเงินสดเต็มจำนวนนอกเหนือจากการปรับขึ้นในส่วนของภาษีนำเข้าในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก็มองแล้วเนี่ยแม้ว่าราคาทองคำจะปรับตัวร่วงลงมาค่อนข้างมากแล้วก็ตามแต่ว่าดูเหมือนว่าความต้องการก็อาจจะไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้น ในส่วนของการดีดกลับของราคาทองคำที่อาจจะมีให้เห็นใน แนวโน้มที่เป็นขาลงตามสัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยมองว่ายังน่าจะจำกัดในวันนี้ มองที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญต่อออนซ์ แล้วก็มีโอกาสค่อนข้างมากที่จะลงทดสอบระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญต่อออนซ์ในวันนี้ ก็ยังคงต้องติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อในเขตชิคาโก แล้วก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภคของ รายงานจากมหาลัยมิชิแกน ทั้งนี้เนี่ยมองในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึง เน้นในฝั่ง short จี เอฟ คิว สิบสาม ต่อได้ โดยสถานะ short เดิมอาจจะทยอยรับรู้กำไรไปบางส่วน แต่ยังมองแนวโน้มมีโอกาสลงทดสอบระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ทั้งนี้ให้ป้องกันความเสี่ยงโดยตัดขาดทุนที่ระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท สำหรับในส่วนของ Safety Index Future เนี่ยเมื่อวานเห็นการดีดตัวกลับขึ้นมา ได้ค่อนข้างแรงในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ บวกไปกว่า สิบหกจุดเก้าแปด จุด ขณะที่ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู สิบสาม เองก็ปิดไปที่ระดับ เก้าร้อยหกสิบหกจุดหกศูนย์ จุด มองแนวโน้มยังมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้น ทดสอบระดับ เก้าร้อยแปดสิบ จุดได้ในวันนี้ โดยมองในส่วนของ แรง ซื้อของนักลงทุนต่างชาติที่เริ่มกลับเข้ามาในตลาดหุ้นภูมิภาค แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นบ้านเราเมื่อวานนี้มีแรงซื้อสุทธิประมาณ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาทในฝั่งของตลาดหุ้น แล้วก็ ซื้อสุทธิ ใน Safety Index Future ของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยอยู่ที่ระดับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สัญญา ก็คงยังต้องตามดูกันต่อในส่วนของ ความต่อเนื่องของแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติ ขณะที่ ในส่วนของ Windows Dressing ส่งท้ายไตรมาสนี้เนี่ยอาจจะยัง เป็นแรงหนุนต่อเนื่อง แล้วก็ทำให้การเข้าเก็งกำไรในฝั่งรอง เอส ห้าสิบ ยู สิบสาม เนี่ยก็มองว่า น่าจะเข้าไปเปิดได้ในจังหวะที่อาจจะมีย่อตัวลงมาระหว่างวันแต่ไม่หลุดระดับ เก้าร้อยห้าสิบห้า จุด สำหรับในส่วนของ Brent Crude Oil Future เนี่ยมองแนวโน้มวันนี้น่าจะเห็นการ แกว่งตัวอิงทางบวกได้ หลังจากที่ราคาทองคำราคาน้ำมันดิบ Brent เนี่ยยืนเหนือระดับ หนึ่งร้อยสอง เหรียญต่อบาร์เรล แล้วก็มีแนวโน้ม จะดีดตัวขึ้นต่อไปทดสอบระดับ หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยสามจุดห้า เหรียญต่อบาร์เรล หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยออกมาค่อนข้างสดใส แล้วก็ทำให้มีคาดการณ์ในเรื่องของการขยายตัว ของอุปสงค์น้ำมันจากสหรัฐ ก็มองในส่วนของ บี อาร์ เอ็น สิบสาม เนี่ยมีแนวโน้มจะแกว่งตัวเหนือระดับ สามพันสองร้อย บาทได้ต่อเนื่อง แนะนำให้ เข้าไปเปิดสถานะรองได้ในส่วนของตัว บี อาร์ เอ็น สิบสาม โดย มองว่าถ้ายังไม่หลุดระดับ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท การเก็งกำไรในฝั่งรองยังมีความได้เปรียบ มองแนวต้านที่ระดับ สามพันสองร้อยสี่สิบ บาท ส่วน ยู เอส ดี Future วันนี้เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะผันผวนอิงทางบวกได้ต่อ แม้ว่าในส่วนของประธานเฟด สาขานิวยอร์กเนี่ยจะสนับสนุนในเรื่องของ คิว อี ถ้าตลาดแรงงานฟื้นตัวต่ำกว่าคาด แต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะสดใสของสหรัฐ ก็ยังหนุนการแข็งค่าของ ค่าเงินดอลลาร์เทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลก แนะนำสถานะลอง ยู เอส ดี เอ็น สิบสาม ส่วนที่เหลือให้ถือต่อได้โดยปิดสถานะทั้งหมดถ้าไม่สามารถยืนเหนือระดับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ